พามาชมนิทรรศการ Work Life Without Balance ไปชมกันเลย นิทรรศการนี้จะพาผู้ชมออกเดินทางผ่านภาพถ่ายที่บอกเล่าเรื่องราวของความเหนื่อยล้า ความไม่สมดุล และความพยายามในการรักษาตัวตน ท่ามกลางความคาดหวังว่าชีวิตจะต้องสมบูรณ์แบบ ซึ่งไม่ใช่เรื่องง่ายเลย เมื่อชีวิตไม่ได้เป็นไปตามสูตรสำเร็จเสมอไป ท่ามกลางพายุของการเปลี่ยนแปลง ไม่มีใคร balance ได้ตลอดเวลา เราต่างเติบโตมาในโลกที่เชิดชูคำว่า balance เสมือนเป็นสูตรสำเร็จของชีวิต แต่เมื่อเราเข้าสู่วัยกลางคน เราก็จะพบว่าชีวิตที่แท้จริงนั้นไม่ได้ร้อยเรียงเป็นเส้นตรงอย่างที่เราคิด อย่างเช่นภาพนี้ที่ศิลปินต้องการสื่อถึงอิสรภาพที่ต้องรอการอนุญาตจากใครบางคน เปรียบเทียบภาพระหว่าง Baby Boom in ทรงวาดกับ Baby in ทรงวาด และภาพสุดท้ายกับสมดุลชีวิต ใครอยากไปสำรวจและตั้งคำถามถึงความจริงแท้ในการดำรงอยู่ มาได้ที่ playarthouse จัดแสดงถึง 27 กรกฎาคมนี้ วันเวลาตามนี้เลย ปิดทุกวันจันทร์นะ การเดินทางก็สะดวกสบาย มาได้ทั้งเรือด่วนและรถประจำทาง และพบกันนะคะ